สวัสดีครับวันนี้รีวิวผ่านมาผ่านไปนะครับ ก็เราก็มาอยู่ใน ของช่วงรีวิวผ่านมาผ่านไปนะครับ ตัวนี้วันนี้ก็มาแนะนำครับ Mi Wi-Fi Range Extender นะครับ AC 1200 นะครับ ซึ่งเป็นตัวใหม่ หลายๆท่านก็ได้ดูวิดีโอคลิปท่านอื่นมารีวิวมาเยอะแล้วของผมนี่จะมา รีวิวในการเชื่อมต่อนะครับ ที่มี หลายๆท่านที่ยังเชื่อมต่อไม่ได้ ตอนแรกที่ผมเองเชื่อมต่อก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็คำไปคำมาก็ได้วิธีการเชื่อมต่อที่ถูกต้องนะครับผม ก็อันดับแรกนะครับ ที่อุปกรณ์ที่ควรมีในการเชื่อมต่อก็คือ ตัวรีเซ็ตนะครับผม ตัวรีเซ็ตนี่เขาไม่แถมมาให้นะฮะ ก็เสียบค้างไว้ 5 วินาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำดูนะครับผม เรารีเซ็ตเริ่มต้นใหม่นะครับ ก็เสียบเครื่องค้างไว้นะฮะ 5 นะครับ โอเค แล้วเราก็รอนะครับ รอจนกว่า Signal ตัวเนี้ย เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ System ตัวเนี้ยครับ ขอโทษ เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ Signal ตัวเนี้ยเป็นสีแดงกระพริบนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาพอสมควรนะครับผม จากนั้นเราก็ไปโหลดแอป ของMiไว้ก่อนนะครับ ในการโหลดแอปของMiนะฮะ ก็ ต้องเลือกโซนนะครับ จากที่ผมผิดพลาดมาคือโซน China เนี่ย โซนจีนเนี่ย mainland เนี่ยจะไม่มีตัวนี้นะครับ ยังไม่มีตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วเมื่อโหลดเสร็จแล้วครั้งแรกเนี่ย มันจะอัปเดตให้นะ ซื้อมาใหม่จะอัปเดตยังไงพยายาม หา ประเทศไทยหรืออะไรสหรัฐอเมริกาหรือสหราชอาณาจักรนะครับ เพื่อให้มันคงที่ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ ครั้งแรกนะครับ อุปกรณ์สมมุติเราเพิ่มอุปกรณ์เนี่ย ถ้าผมเจอนะครับ ตัวขยายนี่ก็จะมาเลย ถ้าเราไม่เจอเนี่ย เราก็พิมพ์คำว่า AC 1200 นะครับ เขาก็จะเจอขึ้นมานะฮะ การ ตั้งค่าอุปกรณ์ใหม่เนี่ยมี 2 รูปแบบนะครับ ก็มีตั้งค่าแปลงสัญญาณใหม่ กับตั้งค่าตัวขยายสัญญาณที่เชื่อมต่อกับเราเตอร์โดยผ่านปุ่มนะครับ WPS ก็มี2รูปแบบวิธีการนะครับเราตะกี้เรารีเซ็ตเราก็ต้องเรามาตั้งค่าแบบใหม่กันเลยนะฮะ ถัดไปนะครับผม เขาก็จะบอกให้เรากดปุ่มรีเซ็ตซึ่งเราทำแล้วตะกี้นะครับนะฮะ พอ System มาเป็นสีฟ้าแล้วก็ Signal จะเป็นสีแดงกระพริบอย่างคงที่นะครับ อย่างที่เขาบอก จากนั้น ขออนุญาตขยับไปขยับมานิดนะฮะ จากนั้นนะครับเราก็ ยืนยันตัดถัดไปนะครับ แล้วก็เขาจะเข้าเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับผม เชื่อมต่อ Wi-Fi เราก็ใส่รหัส Wi-Fi ไปนะครับผม ครับเขาก็จะเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็ มี เชื่อมต่อให้เรียบร้อยนะครับผม เชื่อมต่ออันนี้มันจะขึ้นว่า มี Network ขึ้นมาใหม่ก็คือตัวนี้เขาขยายสัญญาณมา ยกเลิกไปนะครับ สแกนใหม่ ครับลองสแกนใหม่เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับผม โอเค ลองเชื่อมต่อดูครับ ครับเขาให้เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ตัวนี้นะฮะ อุปกรณ์นะครับ กำลังเชื่อมต่อกับเครือข่าย ก็รอสักครู่นะครับผม โอเคก็ครับก็ใช้เวลาสักครู่นะครับก็เรียบร้อยฮะเชื่อมต่อวิธีแรกเรียบร้อยนะครับถัดไป โอเคก็ได้กันเลยนะครับสัญญาณนะฮะก็จะเห็นว่า Signal กับ System เนี่ยเป็นสีฟ้า เขาก็ ทำงานเป็นปกตินะครับผมจากนั้นเราก็ไปดู ที่แอป mi นะครับผม มีตัวขยายสัญญาณก็จะขึ้นมานะฮะ ก็จะได้มา2คลื่นนะครับ มาเป็น5G 2G กับ 5G เดี๋ยวท้ายๆนี่ผมจะทดสอบความแรงให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม ก็ อันนี้ปิดไฟนะครับ มีให้ปิดไฟอันนี้ไฟก็จะไม่ขึ้นนะครับไม่มีสัญญาณไฟแล้วก็ ส่วนนี้ AP mode ก็คือหมายความว่าเสียบ สายแลนกับเราเตอร์เราแล้วก็ให้มันเปลี่ยนเป็นชื่อใหม่ไปเลยนะครับไม่เป็น repeater นะครับผมอันนี้ผมไม่ค่อยแม่นเรื่องกับ เกี่ยวกับสัญญาณ Wi-Fi เท่าไหร่เอาเป็นเชื่อมต่อวิธีแรกผ่านไปนะครับเรียบร้อยได้มา2คลื่นนะครับก็ทำงานเรียบร้อย ต่อไปเราก็ จะเชื่อมต่อวิธีที่2นะฮะผมก็ อันนี้เข้ามาเรียบร้อยนะครับติดตั้งเรียบร้อยอ๋อผมลืมบอกไปนะครับขั้นแรกเนี่ยเข้ามาครั้งแรกเนี่ยเขาจะอัปเดตฟิร์มแวร์นะครับ เฟิร์มแวร์เป็นเวอร์ชัน 1.1.081 นะครับอันเก่าผมไม่แน่ใจเป็นเวอร์ชันอะไรพยายามอัปเดตอันนี้ให้ได้ก่อนนะครับแล้วมันจะติดตั้งได้ง่ายขึ้นเพราะครั้งแรกเนี่ย พยายามเลือกโซนประเทศของซาร่าจากหรือถ้ามันไม่ได้เนี่ยลงแอป mi ใหม่นะครับผมแล้วก็ อัพอันนี้ให้ได้ก่อนนะครับแล้วค่อยกลับไป Account ใหม่ Account เดิมนะครับผม ก็ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราลบอุปกรณ์ทิ้งนะฮะ ส่วนวิธีที่ 2 ก็เดี๋ยวเราเหมือนเดิมครับ เรารีเซ็ตใหม่นะครับผมรีเซ็ตก็ เสียบอันนี้ทิ้งไว้ 5 นาที 5 วินาทีนะครับผมเพื่อรีเซ็ตตัวใหม่ สักครู่นะครับผมครับหลังจากรีเซ็ตแล้วเราก็รอเหมือนเดิมครับ เรารอสัญญาณตัวนี้เป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็สัญญาณเป็นสีแดงกระพริบนะครับผม แล้วเราก็มาที่แอปนะครับ เพิ่มวิธีที่ 2 นะครับผมวิธีที่ 2 เพิ่มAC ตัวขยายสัญญาณนะครับผม เป็น ตั้งค่าขยายสัญญาณด้วยเชื่อมต่อด้วยเราเตอร์ที่ผ่านปุ่มนะครับ WPS นะครับ เลือกอันนี้นะวิธีที่ 2 นะครับผม ถัดไปนะครับ เขาบอกว่า ให้กดปุ่ม WPS ค้างไว้ 5 วินาทีนะครับ ไฟสัญญาณจะเริ่มกระพริบเร็ว2ครั้งต่อวินาที โอเคนะครับ นี่เราก็รีเซ็ตเรียบร้อยแล้วสัญญาณมาเราก็กดปุ่มนะครับ คืออันเนี้ยเดี๋ยวผมอธิบายแป๊บนึงครับ ครับวิธีนี้ก็คือ ต้องมีเราต้องมีปุ่มหรือมีแอปที่กำหนดWPS ได้นะครับ อันดับแรกเนี่ย กดที่แอปไว้เลยนะครับ แอปของเราเตอร์หรือแอป ที่ปุ่มที่เครื่องของเราเตอร์เนี่ยกดค้างไว้เพื่อให้มัน run ว่าใครจะเชื่อมต่อเรามานะฮะอย่างเช่น ผมจะกดว่าค้างไว้นะฮะเขาจะรอขึ้น120 วินาทีนะครับผมแล้วก็กด แล้วก็กลับไปที่หน้าของ Mi นะครับผม หน้าของ Mi Home นะฮะ เช่นจะเพิ่มอันใหม่นะครับAC มาแล้วนะครับ เมื่อกี้เราอันนี้ผมขอโทษนะครับเดี๋ยวยกเลิกมันใหม่ เพิ่มอุปกรณ์แบบ เพิ่มแบบตั้งค่านะครับเขาบอกให้กดค้างไว้ 5 วินาทีนะครับ จนกว่าไฟกระพริบเริ่มกระพริบเร็ว 2 ครั้งนะครับผม โอเคครับกดค้างไว้เรียบร้อยนะครับไปครับรอสักครู่เขาก็สแกนนะครับ ถ้าสแกนถ้าแอปอันนั้น เรากดเรียบร้อยสแกนเจอก็จะเจออุปกรณ์นะครับเดี๋ยวลองกดใหม่ ยังเหลืออยู่นะครับ ยังนิ่งอยู่ รอสักครู่ครับ ครับอาจจะต้องกดหลายครั้งหน่อยนะครับแล้วดูสัญญาณนะครับ ว่าเขาเชื่อมต่อกับมี่หรือยัง ครับก็จากที่เรากดค้างไว้นะครับเราใช้เกณฑ์นี้เป็นหลักนะครับ คือคุณต้องดูว่าสัญญาณมีสีฟ้า2อันนะครับครบเรียบร้อยคือพยายามเซตตรงนี้กับเราเตอร์ให้ตรงกันนะครับเหมือนให้เราเตอร์มันจับคู่เองว่าตัวนี้ขอการจับคู่ที่เราเตอร์นะครับเมื่อจับคู่เรียบร้อยแล้วเราก็ไปที่หน้าเว็บนะครับ แล้วก็ป้อนรหัสเขาก็จะมีให้ป้อนรหัส Wi-Fi อีกทีนะครับผม ครับเมื่อป้อนรหัสเสร็จก็ได้แล้วครับเรียบร้อย ขึ้นมานะครับ วิธีนี้ก็คือพยายาม กดปุ่ม WPS ที่เราเตอร์หรือแอปอะไรเงี้ยนานๆหน่อยหลายๆครั้งหน่อยแล้วก็กดตรงนี้นะครับพยายามดูว่าคือวิธีที่2เนี่ยในการกดปุ่ม WPS เนี่ยไม่ต้องพึ่งแอปนะครับพึ่งแค่ตรงนี้พอดูว่า Signal เนี่ยมันจับคู่เรียบร้อยเป็นแสงสีฟ้าเรียบร้อย2อันเนี่ยโอเคแล้วค่อยเราก็ค่อยมาเพิ่มตัวมันที่แอปนะครับผม สิ่งสำคัญก็คือ วิธีที่2กับวิธีที่1เนี่ย ต้องเลือกใช้โซนไทยนะครับประเทศไทยนะครับ time zone เซิร์ฟเวอร์ไทยแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ สหราชอาณาจักรนะครับ UK อยู่ US นะครับเพื่อให้มันเสถียรแล้วอัปเดตครั้งหนึ่งก่อน สำหรับการเชื่อมต่อทั้ง2วิธีก็ ผมแล้วแต่ท่านที่จะสะดวกนะครับว่าวิธีแรกหรือวิธีที่2เนี่ยเชื่อมต่อตัวมันได้ง่ายกว่านะครับ สำหรับการWi-Fi เนี่ย ผมคิดว่าเขาคงจะอัปเดตอีกรอบหนึ่งเพราะเขายังคงต้องแบบว่าให้มันรวมกันเป็นคลื่นเดียวกันให้ได้เพราะยังปล่อยเป็นแยกเป็น2คลื่นนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่า ความแรงเป็นยังไงเดี๋ยวยังไงผมก็ท้ายๆสัก ลองเล่นสักพักแล้วมาทดสอบความแรงนะครับว่า เป็นยังไงส่วน Smart Link นี่ก็คล้ายๆแบบว่าโคลนนิ่งนะครับน่าจะโคลนนิ่ง Wi-Fi มาอีกทีผมก็ โคลนนิ่ง Wi-Fi อีกตัวนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับก็เป็นการ เดี๋ยวลองดูสักครู่นะครับว่า Smart Link นี่เป็นฟังก์ชันไหนก็เพิ่งลองเหมือนกันนะครับผม ครับถ้า 100% แล้วลองกดดูนะครับผม โอเคเดี๋ยวลองดูนะครับโอเคครับส่วนฟังก์ชันSmart Link เนี่ย ผมขอไปศึกษาก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงเผื่อท่านอื่นมีความลองใช้แล้วมันเป็นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันได้นะครับ สำหรับ วันนี้เราก็ได้วิธีการติดตั้งแบบ2แบบนะครับเลือกเอานะครับว่าแบบ1แบบ2ถ้ามันมีปัญหาอะไรก็ ลองพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นะครับเผื่อจะหาวิธีการช่วยเหลือได้หรือมีท่านอื่นที่แนะนำวิธีการติดตั้งที่ง่ายกว่านี้ก็ พิมพ์มาบอกกันได้นะครับสำหรับรีวิวผ่านมาผ่านไปก็รีวิวสั้นๆนะครับแต่วันนี้เนี่ยยาวหน่อยเพราะการติดตั้งตอนแรกเนี่ยผมก็คำ เซิร์ฟเวอร์ China เนี่ยผมใช้มีของ China หมดเลย ลงไม่ได้หาไม่เจอนะครับหาอุปกรณ์ไม่เจอก็ ไปคำมาจนได้ว่าต้องลงที่อื่นลงเป็นเมืองไทยหรืออะไรนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูครับสำหรับคนที่มีปัญหาในการติดตั้งก็ลองดูนะครับ สังเกตจากคู่มือนะครับ ก็จากคู่มือที่ให้มานะครับก็ กดปุ่ม WPS ที่เครื่องนะครับครั้งหนึ่งแล้วก็ รอ 2 นาทีนะครับ ก็กด WPS ที่ Wi-Fi Extender นะครับ จนกว่าเป็นสีฟ้านะครับ ยังไงก็ ลองเก็บคู่มือไว้นะครับเผื่อมีปัญหาวันหลังนะครับ ก็ สีฟ้าก็หมายความว่า ครับสีฟ้าในส่วนของ Signal เนี่ยคือว่าคลื่นแรงดีโอเคนะครับ สีน้ำเงินหมายความว่า สัญญาณอ่อนนะครับ เอ้ยสีส้มนะครับผมสีส้มของ Signal เนี่ยมันสัญญาณอ่อนสี red นี่คือdisconnect นะครับตัวบน แล้วก็ flash red กระพริบสีแดงนะครับ ก็ ลองดูนะครับ ผมก็ไม่แม่นภาษาอังกฤษมากเท่าไหร่ โอเคครับ ก็วันนี้ก็รีวิวผ่านมาผ่านไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูรีวิวนะครับ ก็ขออภัยในการไม่แม่นในภาษาอังกฤษของผมนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเราลองมาดูพวก speed การ test กันในวันหลังนะครับ ก็ขอบคุณที่ทุกท่านเข้ามาดูนะครับ สวัสดีครับ